วันนี้พามาดูครับสถานที่ธรรมชาติแล้วก็เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็คือเขาถมอรัตน์นะครับ ที่ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้ผมยืนถ่ายเนี่ยจากปั๊มปตท.ศรีเทพนะครับ ก็ภูเขาลูกนี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าข้างในมีถ้ำนะแล้วก็เชื่อมโยงกับ เมืองศรีเทพนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะข้างในก็มีรูปปั้นพระโพธิสัตว์ มีพระพุทธรูปที่เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนานะครับ ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เห็นถึง ศาสนาพุทธนะครับ สมัยโบราณนะครับ ก็วิวบรรยากาศตอนนี้ก็ ตรงนี้สวยงามนะ เห็นทุ่งนาบรรยากาศแล้วก็เขาถมอรัตน์ตรงนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าไป ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็ตะวันกำลังตกหลังเขาตรงนั้น และนี่ก็คือเขาถมอรัตน์ครับ เดี๋ยวไว้คลิปเต็มจะพาทุกท่านเข้าไปชมอุทยาน